สิ่งมหัศจรรย์สำหรับชีวิตคุณเกิดขึ้นได้ที่นี่เซนเน็ตเวิร์ก
แชมเปี้ยนไคโตซานอาหารเสริมสำหรับสัตว์สูตรเข้มข้นปลอดสารพิษไม่มีสารเคมีเจือปนสำหรับคลุกเคล้าอาหารให้สัตว์ผสมน้ำให้สัตว์กินฉีดพ่นโรงเรือนผสมน้ำในบ่อเลี้ยงไม่ให้เน่าเหม็น แชมเปี้ยนไคโตซานช่วยเพิ่มอัตราการเจริญเติบโตให้สูงขึ้นสุขภาพสัตว์ดีกินเก่งเนื้อแน่นผิวสวยไข่ใหญ่เปลือกหนา เพิ่มผลผลิตพิชิตความจนเพื่อมวลชนเกษตรกรไทยแชมเปี้ยนไคโตซาน หากเอ่ยถึงเมนูอาหารหลายๆชนิดนับได้ว่าหลายเมนูต้องมีไข่เป็นส่วนประกอบไม่ว่าจะเป็นอาหารคาวหรือนำมาทำเป็นของหวานเนื่องจากไข่มีคุณประโยชน์และคุณค่าทางโภชนาการสูงนั่นเอง อาชีพการเลี้ยงไก่ไข่เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายเพราะการลงทุนก็ไม่มากเลี้ยงง่ายไม่ยุ่งยากปัญหาของเกษตรกรที่เลี้ยงไก่ไข่เกิดจากได้ผลผลิตน้อยไม่คุ้มค่าแก่การลงทุน แนวทางการแก้ไขคือต้องให้ได้ผลผลิตสูงขึ้นเกิดการสูญเสียน้อยที่สุดและลดค่าใช้จ่ายต่างๆลงเพื่อลดต้นทุนการผลิตด้วยแชมเปี้ยนไคโตซานสำหรับสัตว์
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมสุนทรวัฒน์ครับเดินทางมาที่จังหวัดสุพรรณที่ตรงนี้เขาเรียกอะไรนะครับอำเภอบางลี่
เลยบางลี่เลยบางลี่มาเขาเรียก
ตลาดในตลาดบางลี่เข้ามานะครับหมู่บ้านอะไร
บ้านบางพับ
หมู่บ้านบางพับนะครับอำเภอสองพี่น้องนะครับตรงนี้จังหวัดสุพรรณบุรี
อำเภอสองพี่น้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ครับ
นี่พี่สงวนครับ
พี่สงวนครับตัวจริงเสียงจริงครับเจ้าของฟาร์มไก่นะครับ
พูดไม่ค่อยเป็น
วันนี้นะครับผมได้พาท่านผู้ชมมาเยี่ยมฟาร์มไก่ของพี่สงวนนะครับซึ่งได้ใช้ผลิตภัณฑ์แชมเปี้ยนไคโตซานนะครับเอาคลุกอาหารแล้วก็ใส่น้ำให้ไก่กิน จะให้พี่สงวนนะครับพาไปดูไก่พี่สงวนครับไก่ทั้งหมดที่ฟาร์มทั้งหมดนี้เลี้ยงทั้งหมดกี่ตัว
4,000 ตัว
4,000 ตัว 4,000 ตัวให้กินยังไงอาหารเช้ายังไงเย็น
ให้กินไปกับน้ำไง
ให้กินกับน้ำเลย
แบบ แทนวิตามินไปเลย
แทนวิตามินไปเลย ก่อนที่ ไม่รู้จักแชมเปี้ยนไคโตซานสันไก่มีอาการยังไงบ้าง
มันไม่ไหม้มันไข่มันก็ยังเล็กอยู่
ไข่ไม่โต
ก็ไก่มันเพิ่งจะเริ่มอ่ะเพิ่งจะเริ่มเลี้ยงด้วย
ไก่มันเพิ่งเริ่มเข้าไง
ไก่เพิ่งเริ่มเข้า
อ่า
ทั้งหมดกี่ตัวพี่ทั้งหมดตามไก่
4,000
4,000 ตัวหลังจากที่ให้แชมเปี้ยนไคโตซานน่ะคลุกอาหารแล้วก็ใส่น้ำให้ไก่กินรู้สึกไก่เป็นไงบ้าง
ก็เลยแข็งแรงดีนะ
แข็งแรงดีไข่ลูกใหญ่ขึ้นไหม
ไข่ก็ไม่รู้ว่าพอให้กินก็กินที่โจกก็โทรมาวันนั้นเช้าพอให้กินอาทิตย์นึงเลยเริ่มกินใหม่ๆแล้วก็ให้กินเรื่อยๆเรื่อยๆไป 4-5 วันมันก็แลดีอ่ะ
รู้สึกว่าดีขึ้น
ออกไข่ใหญ่ แล้วมันก็เปลือกหนา สีแดง
ต่างตาเราเลยคือความรู้สึกที่เราจับไข่หยิบไข่ทุกวันเนี่ยพอหลังจากประมาณ 4-5 วันไปรู้สึกว่าไข่นี่ต่างกันเลยโอ้เยี่ยมมาก
ก็เอาไว้6 ขวดโทรสั่งพี่ติ๋มเลยเอามาอีก2 ลัง
โอ้โห
เป็นไงตามพี่ติ๋มดิ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวให้พี่หวนพาไปดูฟาร์มไก่ครับพี่หวนเชิญเลยครับเข้ามาในครับ
ไข่ไข่ไข่ออกจากไก่เขาเรียกว่าไข่เอาไข่มาทำอาหารทำไข่หวานก็อร่อย
4,000 ตัวได้ไข่เท่าไหร่วันหนึ่ง
วันหนึ่งเอาวันหนึ่งเลย
ครับ
3,800
4,000 ตัวได้ไข่ 3,800 ฟองต่อวันโอ้ถือว่าพอใจไหมเนี่ย
โอ้โหเยี่ยมเลยตั้งแต่เลี้ยงมาเพิ่งจะเจอเนี่ย
ปกติไข่ไก่ 4,000 ตัวเขาเคยได้ไข่เยอะขนาดนี้ไหม ถ้าเลี้ยงทั่วไป
ไม่ได้เลยรุ่นที่แล้วเลี้ยง 3,500มันได้น้อยกว่านี้ไม่ไข่ตก300 กว่าตัว ไม่ไข่
ไก่ไม่ไข่300 กว่าตัว
ไก่ 3,500
อ๋อ 3,500
ตอนนี้เราก็ไม่รู้ กินไอ้นี่เข้าไปแล้วมันไข่
มันไข่เยอะใช่ไหม
กินแล้วมันแรงมันแรง
ท่านผู้ชมครับตัวผู้ยังไข่ครับ
ตัวผู้ยังไข่ครับ
จะพาท่านผู้ชมมาดู บรรยากาศ
ไข่ไข่ไข่ออกจากไก่เขาเรียกว่าไข่เอาไข่มาทำอาหารทำไข่หวานก็อร่อยดี ไข่ต้มไข่เจียวไข่ดาวอาหารคาวหรือไข่ตานีไข่ตุ๋นไข่เค็มไข่น้ำถ้าทำต้มยำต้องใส่เนื้อไก่
อันเนี้ย ไม่เคยไข่มันยังไข่อ่ะ
ให้เรากินเฉย
ตัวนี้คือตัวผู้ใช่ไหมคะ
เนี่ยนะตัวผู้ก่อนมันจะยาวเนี่ยมันจะยาวเข้าเห็นป่ะ
น้ำใส่นี่เหรอ
จากไม่เคยไข่เลยอ่ะมัน
แล้วก็
เพิ่งจะเริ่มไข่มาได้อาทิตย์นึงแล้ว
รุ่นมา
ตัวผู้เริ่มไข่ได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว อ๋อ
มันไม่ได้ไข่ทุกวันนะมันไข่วะใบหนึ่งก็เว้นไปหลายวันมันไก่ตัวผู้อ่ะ
ครับผม
ดูก่อนมันจะไม่เหมือนกันเลยป่ะ
ไข่ตัวผู้ยังไข่โอ้โห
ไก่ไข่ อ้าวพี่ติ๋มเป็นไงบ้างวันนี้มาแนะนำพี่ประคมกับพี่หวาน
ดีใจมากนะคะที่เห็นที่คุณเขาได้ผลผลิตดีเกินคาด 100% เลยดีกว่าเพราะว่า ก่อนนี้เจอเขาครั้งแรกไข่ใบเล็ก ลูกๆไป ถ้าก็แม่เอาไปเก็บเหมือนไข่นกกระทามาจากไหน
เออ
พอ7 วันเรากลับมาใหม่
ครับ
ไข่ใหญ่มากมหัศจรรย์มาก
ไข่ใหญ่มาก เราไปดูไข่
เดี๋ยวไปดูไข่นะคะว่า
ไปดูไข่ครับวันนี้เขาเก็บไปแล้ว
มันเกิดมหัศจรรย์ขึ้นที่ฟาร์มไก่ของคุณปทุมและคุณสงวน
ครับผมแรกๆตอนที่พี่ติ๋มมาแนะนำเนี่ยเชื่อไหม
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อนะ
ก็ยังไม่เชื่อเลยไว้หกขวด
อ๋อตอนแรกมานี่แค่อยากลอง ดูจากไหนดูจากโทรทัศน์
โทรหาผู้บ้านโน่นผู้บ้านเขาจดเบอร์ไว้แม่งโทรไปหาตะคนเนี้ย
เออ
ตะกอนเนี่ยลองดู
ธนากรนี่นะ
ลองดูเอาก็เอาลองโทร
แล้วก็เอา
แล้วพี่เขาก็มาพอดีอ่ะ
ยอดมากสุดยอดมากพี่เจียวมาถึงพอดี
สวัสดีครับเจ้าของฟาร์ม
โอ้โห ผมแล้ว
ทางที่เข้ามาเนี่ยเขาโทรไปทางทีวีเนี่ย ทางที่เข้ามาเนี่ยมันทรหดมากเลยนะ
โอ้ครับ
ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนแต่เห็นหน้าทีวีเขาบอกหน้าตาดีก็เลยลองโทรไปอย่างนั้น
ครับผม เขาไข่ได้เยอะมาก
ข้อสำคัญไก่1,000 ตัวไข่เกือบ 100% แล้วนะ
4,000
4,000ได้ 3,800
เขาเปลือกหนัก
น้ำหนักดีมาก
ถ้าเราซื้อกินล่ะซื้อสดก็ลูกเล็ก
ดูเหมือนไม่ใหญ่ครับ แต่ไข่ตัวนี้น้ำหนักดีมากเพราะที่นี่เขาชั่งเป็นกิโลนะครับเขาชั่งเป็นกิโล
นะ พอไปชั่งในน้ำหนัก
ข้างในแน่นๆเลยนะ
ขาย แน่นมากหนักครับท่านผู้ชมครับวันนี้ให้ผู้ชมดูฟาร์มไก่นะครับของพี่ปทุมครับเดี๋ยวผมพาผู้ชมครับไปดูไข่ที่พี่ปทุมเก็บไปแล้วครับว่ามันไซส์ใหญ่ขนาดไหนครับน้ำหนักดีขนาดไหนครับเดี๋ยวเราไปดูเลยครับท่านผู้ชมครับตามที่อยู่ที่โรงไข่นะครับนี่เก็บไปเรียบร้อยแล้วแม่ค้าพี่ปทุมครับ แม่ค้ากำลังจะมารอมาเอาไข่
อ๋อเดี๋ยวสักพักก็มาแล้ว
สบายเขาก็มานะโอ้โหเยี่ยมมากเลยเดี๋ยวครับ
2 วันมาเอาที
ฮะ
2 วันมาเก็บไข่ที
2 วันมาเก็บไข่ทีนึงอ๋อแต่ของเราเก็บได้ทุกวัน
ของเราได้ทุกวันเลย
ได้ทุกวันนะ
ไม่รู้อ่ะจับไข่ก็ได้จับตังค์แหละวันวันหนึ่ง
2 วันแม่ค้าบอก จะอ๋อ นะครับจับไข่เป็นได้ตังค์นะครับ
ไข่ไก่นะไข่ไก่นะ
เดี๋ยวพา เดี๋ยวอ๋อ
อย่าเข้าใจผิดนะไข่ไก่นะ
เดี๋ยวพาไปดูไข่หน่อยว่าไข่ใหญ่ขนาดไหนครับท่านผู้ชมครับไข่ไก่ครับไปเลยครับท่านผู้ชมครับ
ไข่ไข่ไข่ออกจากไก่เขาเรียกว่าไก่ เอาไข่มาทำอาหารทำไข่หวานก็อร่อยดี ไข่ต้มไข่เจียวไข่ดาว
ให้น้ำนี่พี่ปทุมทำไงไหนผสมยังไง
ก็โคโตซานเทใส่ถัง
อ๋อทางไหนทางนู้นเหรอ
เนี่ยถังสีฟ้า
อ๋อนี่นะ
อ่า
เดี๋ยวเดินมาดูอ่ะท่านผู้ชมครับอันนี้น้ำทั้งหมดกี่ลิตร
ผสมใส่เลย
200
200 ลิตรใส่ไข่ทานไปเท่าไหร่
2 ฝา
200 ซีซี
แล้วมีการแถมอีกนิด
แค่นี้นิดนึง แล้วก็ปล่อยไปตามสายยางนี่เลย
เนี่ย
นะครับปล่อยไปตามสายยางแล้วก็วันหนึ่งให้กี่ครั้ง
ครั้งเดียววันละครั้ง
วันละครั้ง
โอ้โหผลผลิต
โอ้ ยถ้าวันละ2 ครั้งก็เอ้ยลูกปลาเอกอะ นี่ก็นั่นวันละครั้งเดียวนะ
<laughs> มันกินหมดไหมครับแต่รอบวันหนึ่งมันกินหมดไหมในราง
หมดพักเดียวเอง
แป๊บเดียวก็หมดใช่ไหม
ประมาณ
ใช่
2 ชั่วโมงก็หมดแล้ว
เพราะที่จริงแล้วมันแท้งไอ้ถังเดียวที่จริงมันไม่พอหรอก
โอ้โหพี่จวบ ถ้าให้กินทั้งวันมันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฉันยังไม่
ไม่ให้กินเช้าเย็นอ่ะ
โอ้โหเ
เข้าใจ
ไม่ได้อ่ะ
ดี๋ยวมาไข่มาข้างในแฝดสามเลย
ฮะ เดี๋ยวถ้าร้อนจะจัดฉันจะลองให้กิน
เอาอยากฝากบอกนะท่านผู้ชมที่ดูรายการอยู่วันนี้
ก็อยากให้ลองกินดู
ลองใช้ดู
มันของอะไรมันต้องลอง
อย่าเชื่ออย่าเชื่อ
ไม่เชื่อแต่ต้องลอง
เพราะเรื่องแรกพี่หวังกับพี่ทุมก็ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
นะครับแต่แค่อยากลอง
อยากลอง
แต่วันนี้พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าไข่ใหญ่มาก
ได้
อ่ะเดี๋ยวท่านผู้ชมไปดูเลยครับไป
ยัง
เขาบอกลองมาเยอะแล้ว
ลองมาเยอะ
ก็
กลัวจะหลอกกันอีก
พี่ทุมครับนี่คือหลังจากที่ใช้ผลิตภัณฑ์แชมเปี้ยนไคโตซานให้กิน แล้วก็ปกติก่อนหน้านี้ไข่ที่ยังไม่ได้ใช้แชมเปี้ยนไคโตซานเนี่ยมันประมาณไหน ไซส์ขนาดไหน เอาไซส์เล็กไม่ดูดิไซส์ขนาดไหนเอาไม่ดูดิ โอ้ท่านผู้ชมครับดูนี่
นี่เล็กกว่านี้อีกเล็กกว่านี้อีก
อันนี้คือ
เออเล็กกันนี้อย่างเงี้ย
เล็กกว่านี้อีกค่ะ
ตอนที่พี่ติ๋มมาครั้งแรกนะ
ใช่ เล็กกว่านี้
ไข่ประมาณนี้
ใช่ประมาณนี้แหละแต่เล็กกว่านี้
โอ้โหท่านผู้ชมครับนี่คือหลังจากที่ใช้ผลิตภัณฑ์แชมเปี้ยนไคโตซานสัตว์ของเซนเนอร์นะครับวันนี้ให้ทานนะครับให้คลุกแล้วก็ใส่น้ำให้ทานแต่เห็นได้เลยครับว่าไข่โอ้โหดูครับดูไซส์ต่างกันมาก
เล็กกว่ากันเยอะ
ไข่ไข่ไข่ออกจากไก่เขาเรียกว่าไข่เอาไข่มาทำอาหารทำไข่หวานก็อร่อย
อันนี้ยังไข่ห่านนะใหญ่มากครับใหญ่ทุกเบอร์ด้วยใหญ่ทุกลูกเลยนะครับไข่ใหญ่สมบูรณ์มากพอใจไหมอย่างเงี้ย
พอดิ
พอใจไหม
พอใจ
นะโอ้โหสุดยอดเลย
มากมาก
นะครับนี่
พอใจแล้วแค่นี้ก็พอแล้ว
โอ้โหดูไข่ครับท่านผู้ชมครับเปลือกหนาผิวอย่างนี้เขาเรียกสวยไหมสวยไหมพี่
สวย
อันนี้สวยนะ
แม่ค้าบอกสวย
สีมันจะแดง เปลือกอะ
อ๋อถ้าเปลือกแดงคือไข่สมบูรณ์ใช่ไหม
แม่ค้าชอบไง
อ๋อถ้าออกสีขาวที่ซีดเขาจะไม่ชอบ
ถ้าออก สีขาวอย่างนี้ไม่ดีแล้วเนี่ย
ไข่จะไม่ค่อยสวยไม่ดีแต่ถ้าเปลือกแดงอย่างนี้ใช่ไหมครับเปลือกแดงอย่างนี้นะอย่างนี้นะนี่คือความสมบูรณ์เลยนี่ไข่สมบูรณ์ครับท่านผู้ชมครับ
แต่เปลือกแดงแป๊ดอย่างเงี้ยเขาชอบ ถ้าขาวเยอะต้องเพิ่มวิตามิน
พี่ติ๋มชูดิ ใกล้ๆกันหน่อยไม่ใช่ใกล้ๆเทียบไปดูโอ้นี่ครับท่านผู้ชม ดูครับในมือผมกับมือพี่ติ๋ม อันนี้ก่อนใช้เลยครับประมาณนี้ นะครับแล้วไก่ทั้งหมด 4,000 ตัว เช้าหนึ่งเก็บได้ทั้งหมด
3,800 ต่อ 1 วัน
3,800 ฟองครับต่อวันหนึ่งโอ้โหถือว่าถ้าเราเลี้ยงไก่เนี่ยก็คือ ถือว่าประสบความสำเร็จ ถ้าทั่วไปก็คือถ้าไก่เอาตีไป 4,000 เนี่ยประมาณเต็มที่เขาได้เท่าไหร่ถ้าไม่ใช้แชมเปี้ยนไคโตซานทุกปี
ที่มันไม่ไข่ก็ตก300กว่าตัวแหละ
อ๋
แต่ระดับเนี้ย
อ ไข่ไม่ไข่คือไก่ไม่ไข่300กว่าตัวเลย
300 กว่า
300กว่าแต่นี่คือตั้งแต่กิน แชมเปี้ยนไคโตซานสัตว์ผสมน้ำ
ค่ะ
เช้าหนึ่งก็
เช้าละหนึ่งถัง
เช้าละหนึ่งครั้ง
เช้าละหนึ่งครั้งแค่นั้นเองถ้าให้เช้าเย็นเป็นไงไข่จะใหญ่กว่านี้เหรอ
โอ้โหมันก็ พอแล้ว
สงสารไก่
สงสารไก่ นี่บางทียังเก็บอ่ะมันเจอลูกใหญ่ยังบอกว่าโอ้โหไม่ต้องไข่ใหญ่ขนาดนี้ก็ได้จริงๆพูดว่าไก่อ่ะมันใหญ่เกินไปกลัวไก่มัน
สงสารเขา
แต่ลูกเล็กแต่บางครั้งลูกบางไซส์นะครับเล็กแต่น้ำหนักดีน้ำหนักจะดีเพราะที่นี่ขายเป็นกิโลท่านผู้ชมครับนะครับกิโลเท่าไหร่นะครับพี่ดุม
ลูกละ2.90 บาท
ลูกละ2.90 บาทนะครับเฉลี่ย
ไข่รวม
อันนี้ก็คือวิธีการขายคือตั้งหนึ่งนี้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตั้งหนึ่งคือ10แผง
10แผง
10แผงเฉลี่ยแล้วเท่าไหร่กิโล20หรือ30
20 โล
20กิโลนะครับ20กิโลนะครับต่อตั้งหนึ่งขายเป็นกิโลตกเฉลี่ยแล้วก็คือ20กิโล
เฉลี่ยก็
2 บาท
ลูกละ2.90 บาทและถ้าอย่างนี้จะลูกเท่าไหร่อ่ะ
แล้วนี่ขายยังไงเนี่ยนี่ผมเอากลับบ้านเลยนะจองแล้ว
นี่
ชั่งกิโลครับ
ดูไข่ที่ต่อยนะคะ เพราะว่า
โอ้โห
ไข่แดงจะสวยมากแล้วก็ไข่ขาวนี่มันจะเหมือนไม่เป็นน้ำอะค่ะเหมือน
เอาเปลือกนี้เอาเปลือก
เหมือนไข่ที่แบบเราแช่ห้องฟิตหรือประมาณนั้นนี่มันแตกนะคะ ก็เลย
ปกติว่าตีไข่ลงไปมันจะเป็นอย่างนี้นะ
ใช่ เพราะว่าไข่ขาวมันจะเหลวมาก
ครับ อันนี้จะเหนียวแน่น
ไข่แดงใหญ่ดีด้วย
ใหญ่ไข่แดงสวยมาก
แล
สุดยอดเลยครับ
สังเกตไข่แดง
ไข่แดงจิ้มไม่แตกเลยเดี๋ยวให้เนี่ยคุณเขาว่าไข่แดงจิ้มไม่แตกเราก็งง
เมื่อวานแกจิ้มยังไง
ก็จิ้ม
เดี๋ยวฉันจิ้มเขาแตก
จิ้มเลยพี่จิ้มเลยจิ้มเลย
นั่นน่ะธรรมดาไม้จิ้มฟันทิ่มกันไอ้นี่แล้ว
อ๋อธรรมดาจิ้มอย่างนี้มันจะแตกใช่ไหม
ปล่อยเลย
มันล้ม
อ๋อมันล้มอ่ะ
ไม่แตก
ก็มันใหญ่
ปกติไข่แดงถ้าเราจิ้มไปมันจะแตกเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ต่อยไข่ขาวออกมา
นี่เคยแตก
เหนียวแล้ว
มันเหนียว
มันเหนียว
มันเหนียวไงเยื่อ มันเหนียวธรรมดาเนี่ยน้ำมันใช่ไหมธรรมดาถ้าจิ้มมันจะเละแล้วไข่เนี่ย
ธรรมดาเรา
โอ้แค่ต่อยลงมาไข่แดงได้แล้วค่ะมันต่อย
ไม่ขนาดน้ำนี่มันยังแค่ยังกับแช่ห้องเย็นเลยเวลาเนี้ย
โอ้
จริงๆแล้วมันต้องใส่
นี่ไข่ฟาร์มคุณพี่สงวนนะ
จริงๆมันจะต้องใส่นะ
นี่คือความมหัศจรรย์ของผลิตภัณฑ์นะครับแชมเปี้ยนไคโตซานสัตว์ของเซนเวิร์
เชื่อ
เชื่อ
จิ้มไม่ธรรมดามันจะต้องเละ
สุดยอดจริงๆเลยไม่นี่อ่ะ
เนี่ยมันกินตัวเนี้ยความมหัศจรรย์เกิดขึ้นเนี่ยไข่แดงจิ้มไม่แตก
อ้าวฝากอะไรถึงท่านผู้ชมหน่อยพี่
ก็อยากบอกท่านผู้ชมนะครับที่เป็นเกษตรกร เลี้ยงปลาเลี้ยงไก่นะครับ ที่เป็นเกษตรกรที่สนใจทางด้านของผลิตภัณฑ์นี้ ผลิตภัณฑ์นี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความเข้มข้นสูงมาก
ครับผม
แล้วข้อสำคัญที่สุดมีความมหัศจรรย์ด้วย เมื่อกี้ได้จิ้มไข่แดงให้ดูแล้วเจ้าของฟาร์มจิ้มไข่แดงให้ดู ไข่แดงไม่แตกผมก็งงมากผมไม่เคยเจอ
ไม่แตก
ไม่เละ
ไข่วันนี้เนี่ยไข่
แล้วมันเหนียวเหนียวดีมากเพิ่งเก็บมาสักพักหนึ่งนะครับ
ไข่แดงใหญ่ด้วยนะครับ
ปกติผมทอดไข่ทอดไปปุ๊บไข่แดงมันจะละลายเลย
ผมมาให้เขาขนาดโทรไปทางทีวีนะผมบุกบั่นมาเนี่ยมาถูกจะถูกหรือไม่ถูกมาถึงนี่เกือบมืด
เห็นอย่างนี้แล้วโอเค
ไม่มาปุ๊บนี่อยากจะถอดใจแต่เจ้าของที่แรกไม่เชื่อเราด้วย โทรไปหาเราไม่เชื่อว่ามันจะดีขนาดนี้ แต่ตอนนี้จากสั่งไว้แค่6 ขวด วันนี้มาเอามาทีลงทีสองลัง
2 ลังโอ้โหสุดยอดมาก
ใช้คนเดียวด้วย
วันนี้นะครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับถ้าสนใจนะครับในเรื่องของผลิตภัณฑ์แชมเปี้ยนไคโตซานสัตว์นะครับ วันนี้พี่จวบนะครับ ก็ยังงงอยู่ว่ามันใช้ได้เฉพาะปลาหรือเปล่าวันนี้ก็ได้เอามาพิสูจน์กับฟาร์มไก่นะครับฟาร์มไก่ไข่ของพี่สงวนแล้วก็พี่ปทุมนะครับวันนี้ก็มันได้สร้างความมหัศจรรย์ให้กับเกษตรกรไทยครั้งหนึ่งครับวันนี้ซึ่งไก่นะครับปกติ 4,000 ตัวนะครับไม่เคยได้ไข่มากถึง เท่าไหร่นะ
3,800
3,800 ฟอง
วันนั้นมีเศษด้วยนะ
เกือบ 100%
อีก50 ใบอ่ะ
มีเศษเลยเหรอ
ได้เกือบ 100%
มันได้
เกือบ 100% นะครับท่านผู้ชมครับเฉลี่ยก็คือประมาณ 90% นะครับก็คือถือว่าได้เกือบ 100% ของการเลี้ยงไก่นะ
เพราะอายุไก่เพิ่งจะได้2 เดือนกับกี่วันเอง
อ๋อ
เพราะไก่อายุมันยังน้อยไง
3 เดือนยังมันยังใหญ่อีก
พี่เลี้ยงประมาณกี่เดือนไก่
18 เดือนแล้ว18 เดือนจะใหญ่ขนาดไหนยังไม่รู้เลย
คือจากนี้ไปก็คือไข่เนี่ยคือเก็บได้ตลอดเลยยัน 18 เดือน
นี่เพิ่งได้ 2 เดือน
มันจะต้องใหญ่กันนี้อีกอ่ะ
อ๋อสุดยอดมาก
มันก็จะใหญ่ขึ้นไปเรื่อยใหญ่ขึ้นไปเรื่อยไง
มันใหญ่ไปเรื่อยๆ
อันนี้ไก่เพิ่งกี่เดือนนะ
2 เดือนมาฝ่า
ไก่เพิ่ง2 เดือนกว่าครับท่านผู้ชมครับ
2 เดือนครึ่งได้ยังอีก
เนี่ยดู
ได้ 2 เดือนครึ่ง
2 เดือน
ไข่
วันที่ 20
ครึ่ง
ไก่อายุ 2 เดือนนะครับท่านผู้ชมไข่ขนาดเนี้ย
มันก็ได้
โอ้โหไม่น่าเชื่อแล้วไข่แดงไม่แตกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจนะครับในเรื่องของผลิตภัณฑ์แชมเปี้ยนนะไคโตซานสัตว์ตัวนี้นะครับ เราไม่ให้เชื่อครับแต่เราท้าให้ลอง
ค่ะใช้ได้เลยค่ะ
วันนี้ครับ เอาไปใช้ได้เลยครับอย่าลังเลอย่ารีรอครับอย่าสงสัยว่ามันจะจริงหรือเปล่าครับจัดฉากไหมนะครับไม่มีครับนี่คือตัวจริงเสียงจริงครับกับฟาร์มของพี่สงวนอยู่ที่ไหนครับบอกหน่อยที่อยู่
พี่สงวนมายืนตรงนี้
บ้านเลขที่อะไรที่ไหนอยู่ที่ไหน
บ้านเลขที่ 95 หมู่ 4 ตำบลหัวโพอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
นี่ครับตัวจริงเสียงจริงนะครับ
แถวเนี้ยเลี้ยงไก่กันเยอะ
เลี้ยงไก่กันเยอะฝากไปถึงเกษตรกรที่อยู่ทางบ้านอ่ะพี่สงวนที่เลี้ยงฟาร์มไก่อยู่ทั่วประเทศเลย
แต่ เพื่อนๆแกเยอะทางเนี้ย
นะครับ แนะนำหน่อยอ่ะบอก
เกษตรกรถ้าอยากทดลองใช้แชมเปี้ยนไคโตซานสัตว์
ไคโตซาน ของเซนิเวิร์กนะครับ
ก็ทดลองใช้ดูได้ ต้องลองดู
ต้องลอง
ต้องลองดูนะครับต้องลอง่
ใช่แต ผมใช้เองแล้วมันได้ผล
ได้ผล
ก็เลย
ปลาด้วยบอกปลาด้วย
มาใช้ปลาด้วยตอนนี้ เดี๋ยวต้องดูว่าจับปลาอีกทีนึงว่า
โอ้โหตัวนี้ได้2เด้งเลยนะครับโอเคครับนี่คือการยืนยันจาก
ปลา
ที่จริงอะเอามาทีแรกอะจะมาให้ปลากิน
เกษตรกรตัวจริง
พอพี่จวบบอกว่าสัตว์กินได้ฉันเลยกระยิบเลย
ใส่ไข่ใส่น้ำเลยโอ้โห
ไม่แล้ววันนั้นผมดูในโทรทัศน์ด้วยไงว่า
สัตว์กินได้ไงเลยกระยิบพี่จวบ
ที่ว่าคนลพบุรีจะเอาไปให้อะไร
เป็
เป็ดไล่ทุ่ง
หรืออะไรนะถึงได้บอกผู้บ้านลองโทรถามพี่จวบ
ดไล่ทุ่งนะครับ ถ้าเป็ดกินได้ไก่ก็ต้องกินได้ใช่ไหม <laughs> นะครับเอาละท่านผู้ชมครับวันนี้ก็พี่ติ๋มเป็นไงหนักไหม
หนักค่ะเพราะว่า โอ้โห
แต่ถ้าเขาให้หมดนี่ไม่หนักนะ
ถ้าให้หมดนี่วันนี้ดีใจมากเลยไกลแค่ไหนเราก็มา
ไม่หนัก
โอ้โหสุดยอดมากครับ
เนาะเพราะว่า
เราอยากให้คุณปทุมกับคุณสงวน ได้ผลิตภัณฑ์ดีๆ แล้วก็ได้ผลดีแบบนี้
ครับผม
สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ใช้ได้เลยค่ะ
พิสูจน์ความมหัศจรรย์อีกครั้งหนึ่งกับนะครับผลิตภัณฑ์ไคโตซานสัตว์ของเซนเน็ตเวิร์กวันนี้ก็ได้สร้างความมหัศจรรย์ให้กับฟาร์มของไก่ของพี่ปทุมนะครับพี่จวบครับฝากในทิ้งท้ายนิดนึง ผู้แนะนำสินค้า
ก็ อยากฝากเกษตรกรทุกคนนะครับที่สนใจเรื่องผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้ นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องปลาเรื่องไก่เรื่องเป็ดหรือสัตว์เลี้ยงทุกชนิดนะครับจะไม่เกิดปัญหากับเราจะมีแต่ความสมบูรณ์เกิดขึ้นในฟาร์มเราไม่ว่าฟาร์มเป็ดฟาร์มไก่จะได้ผลดีตลอดเวลาอยู่แล้วถ้าใช้ไคโตซานสัตว์ของบริษัทเซนเน็ตเวิร์คของเราครับ
ครับโอ้เยี่ยมมากครับในเรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับไคโตซานสัตว์นะครับสำหรับว่าจะเป็นอาหารพืชอาหารสัตว์อาหารคนครับวันนี้บริษัทเซนเน็ตเวิร์คครับบอกเลยว่าการันตีความสุดยอดนะครับให้กับพี่น้องเกษตรกรไทยนะเราได้พิสูจน์ความมั่นใจให้กับพี่น้องเกษตรกรไทยครับทั่วทั้งประเทศแล้ววันนี้นะครับผมกับทีมงานนะครับก็จะพาท่านผู้ชมครับมาพิสูจน์ความมั่นใจในครั้งต่อไปนะครับวันนี้ในช่วงนี้ครับก็ขอฝากท่านผู้ชมไว้ครับว่าไม่ให้เชื่อแต่ท้าให้ลองครับวันนี้กับเซนเน็ตเวิร์คครับวันนี้ผลิตภัณฑ์แชมเปี้ยนไคโตซานสัตว์ครับผมและทีมงานครับก็ต้องกล่าวคำว่านะครับ ลาไปก่อนครับผู้ชมครับวันนี้สวัสดีครับ
เยี่ยมจริงๆ
ประโยชน์ของไคโตซานสำหรับสัตว์ 1. ช่วยเพิ่มภูมิต้านทานโรคทำให้ไก่แข็งแรงกินอาหารได้ดี 2. ไก่ให้ไข่ฟองโตเปลือกหนาไข่แดงจะใหญ่นูนและมีสีสดไข่ขาวเกาะแน่น 3. ไข่ไก่จะสดและสามารถเก็บไว้ได้นานขึ้น 4. มูลไก่จะมีกลิ่นเหม็นลดลงไม่เป็นแหล่งสะสมโรค 5. ลดการรบกวนของแมลงในเล้าไก่หรือฟาร์มไก่ วิธีใช้ไคโตซานสำหรับสัตว์ระยะเริ่มต้นที่ไก่ยังเล็กอยู่และยังไม่ออกไข่ให้ใช้ไคโตซาน 20 ซีซี น้ำ 20 ลิตรผสมให้ไก่กินทุกวันจนไก่ได้อายุประมาณ 4-5 เดือน ระยะที่ไก่เริ่มออกไข่ให้ใช้ไคโตซาน 40 ซีซี น้ำ 20 ลิตรโดยให้กิน 7 วันแล้วเว้นระยะอีก 7 วันจะช่วยเพิ่มการเจริญเติบโตของไก่ไข่จะเปลือกหนาขึ้นส่วนไก่จะกินอาหารได้ดีและแข็งแรงสมบูรณ์มีภูมิต้านทานโรคและจะเริ่มออกไข่ประมาณ 14-16 เดือนและจะออกไข่ทุกวัน ไคโตซานสำหรับสัตว์ให้ผลคุ้มค่าแก่เกษตรกร ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตปลอดภัยต่อผู้บริโภค แชมเปี้ยนไคโตซานอาหารเสริมสำหรับสัตว์สูตรเข้มข้นปลอดสารพิษไม่มีสารเคมีเจือปนสำหรับคลุกเคล้าอาหารให้สัตว์ผสมน้ำให้สัตว์กินฉีดพ่นโรงเรือนผสมน้ำในบ่อเลี้ยงไม่ให้เน่าเหม็น แชมเปี้ยนไคโตซานช่วยเพิ่มอัตราการเจริญเติบโตให้สูงขึ้น สุขภาพสัตว์ดี กินเก่ง เนื้อแน่น ผิวสวย ไข่ใหญ่ เปลือกหนา เพิ่มผลผลิตพิชิตความจน เพื่อมวลชนเกษตรกรไทย แชมเปี้ยนไคโตซาน
สิ่งมหัศจรรย์สำหรับชีวิตคุณเกิดขึ้นได้ที่นี่เซนเน็ตเวิร์ก